ท่านผู้ชมไปดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะ
ครับ
โดยที่เรือนจำกลางค่ะได้มีการจัดทำระบบ Bubble and Seal นะคะที่โรงพยาบาลสนามของเรือนจำกลางก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจค่ะหลังพบว่าเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในกลุ่มของผู้ต้องขังถึงร้อยละเก้าสิบห้านะคะพร้อมทั้งส่งคืนพื้นที่ปลอดภัยแก่กรมราชทัณฑ์ค่ะ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ พลตรีวุฒิชัยอิสระรองเจ้ากรมแพทย์ทหารบก ร่วมแถลงสรุปผลการดำเนินงานตามระบบ Bubble and Seal โรงพยาบาลสนามเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่ และการส่งคืนพื้นที่ปลอดภัยแก่กรมราชทัณฑ์จังหวัดเชียงใหม่ หลังพบการระบาดของโควิด สิบเก้า ในเรือนจำกลางเชียงใหม่ในช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่ได้มีการนำเอาระบบ Bubble and Seal มาใช้ควบคุมการแพร่ระบาดของโรค โดยปิดผนึกพื้นที่ลดการเคลื่อนไหวควบคุมไม่ให้เชื้อออกจากเรือนจำจนครบกำหนดการรักษาแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ระบบนี้ถือว่าได้ผลเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าสามารถป้องกันการระบาดจากเรือนจำออกสู่ชุมชนได้นะครับแล้วก็มีการควบคุมการระบาดระหว่างแดน ภายในเรือนจำแล้วก็มีการลดความรุนแรงของอาการแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตของผู้ต้องขังเนี่ยนะครับโดยมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามภายในเรือนจำแล้วก็มีการรักษาอย่างรวดเร็วนะครับทั้งการใช้ยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรแล้วก็ยาฟาวิพิราเวียรักษาอาการของผู้ที่ติดเชื้อตามความเสี่ยงแล้วก็ความรุนแรงของโรคนะครับและก็มีผู้เสียชีวิตเพียงสามคนเท่านั้นนะครับซึ่งเมื่อสิ้นสุดกำหนดระยะเวลา ยี่สิบแปด วันก็พบว่าผู้ต้องขังทั้งหมดนั้นมีภูมิคุ้มกันเป็นภูมิคุ้มกันหมู่นะครับถึงร้อยละเก้าสิบห้าเลยครับก็เลยถือว่าพื้นที่เรือนจำกลางเชียงใหม่เนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากการระบาดแล้วก็มีภูมิคุ้มกันหมู่สูงสูงมากๆเลยนะครับถึงร้อยละเก้าสิบห้าเลยนะครับ